ครับสวัสดีครับ ผมเฮียพัด วี พี ซาตานนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ผลเมื่อวานก็ให้ทีเด็ดไป สอง คู่นะครับ ก็เป็นเซลติกนะครับ ก็ชนะไป สองศูนย์ ครับ และอีกคู่หนึ่งก็ผมให้สกอร์สูงคู่เบนฟิก้านะครับ สองจุดห้า ก็จบไปที่ สองหนึ่ง นะครับ ก็รับเงินทั้ง สอง คู่นะครับ สำหรับทีเด็ดวันนี้เป็นฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ คู่ระหว่างปากอสเฟร่านะครับ พบกับสเปอร์นะครับ คู่นี้เล่นราคาสเปอร์ต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับ ผมยังเชื่อว่านัดนี้สเปอร์ดูดีกว่านะครับ แม้ว่าจะส่งผู้เล่นสำรองลงก็ตามนะครับ เพราะว่าปากอส เฟร่านะครับ สองนัดล่าสุดนั้นแพ้มาแบบยิงประตูไม่ได้เลยนะครับ นัดนี้เป็นเกมแรกที่พบกันนะครับ ผมคาดว่าสเปอร์จะบุกไปเก็บชัยชนะได้ก่อนครับ คู่นี้ฟันธงครับ ให้ต่อที่สเปอร์หนักๆได้เลยนะครับ คู่นี้มั่นใจมากครับ